พบกันอีกแล้ววันนี้จะมาสอนลง mod GTA V เหมือนเดิม ก่อนอื่นเลย คุณเข้าไปนี่กดเข้าไปใน OpenIV แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเกมของคุณนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ mod ที่สอนลงนี้ก็คือ นี่เลย ไหนล่ะนี่ Honda Wave 125i 2010 นะครับผม โคตรสวยเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ MSX 125 Thailand นะครับผม นี่สีแดงฉูดฉาด สวยงาม มาเริ่มลงกันเลย เข้ามาแล้วก็กด Edit Mode ทำตามนะครับผมมันง่ายมากๆเลย เข้ามาที่นี่ ขวามือ x64e เดี๋ยวคลิกเข้าไป เข้ามาที่ Level เข้ามาที่ GTA 5 เข้ามาที่ Vehicle นี่ ที่ Vehicle เราจะเห็นไฟล์รถ เยอะแยะมากมาย นะครับผม แล้วก็ นี่ไฟล์ที่มันเขียน Nemesis เนี่ย ลากมาเลย เรียบร้อย อยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนก็ ลอกชื่อมาวาง นี่ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู นี่เป็นแบบนี้ อ๋อคือผู้พัฒนา mod เขา ทำเอาไว้ เดี๋ยวมา แล้วอีกคันหนึ่ง ก็ ไหนวะ นี่เลย ลงไปเหมือนเดิม เรียบร้อย แล้วก็ คัดลอกชื่อมาเหมือนเดิม แล้วเราก็เข้ามาดู นี่สวยงาม ตัวทอง โอเคก็ประมาณนี้ครับผม กด edit mode ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้ เดี๋ยวมาเจอในตัวเกมกันเลยครับผม ไป เจอในตัวเกมแล้วครับผม มาดูคันแรกของเราเลยเพื่อการไม่เสียเวลากด F4 ขึ้นมา กดเข้าไปที่ Vehicle เนี่ย เราสปอนเอาไว้ ที่เราก็เข้ามา เนี่ย Enter name อะไรเนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อมันว่า Vader V A D E R เราผมสปอนไปแล้วมันก็เลยชื่อมันก็เลยอยู่นี่ กดเข้าไปทีหนึ่งนี่ไม่ชอบสีนี้วะ เปลี่ยนสีได้ไหมนี่คันสีเหลือง คันนั้นสีดำนะไม่เอา สีไม่ค่อยเท่อะไร นี่คันสีเหลือง MSX สีเหลือง นี่สุดยอด ก็สวยงามดีเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เล่นนอกรอบมาในเมืองคนขับเอ็ม <laughs> สีส้มเอ้ยสีเหลือง แดงโคตรเท่เลยเอาใครมาขับมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้วะ โอ้โหวัยรุ่นใส่วัยรุ่นมาเที่ยว หาดทราย เข้าไปที่เดิมครับผมลบชื่อ มันเก่าออกนะ อันนี้เป็นเว็บนะเขียนว่า Nemesis นะ N E M E S I S นะ Enter ไป นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเมื่อกี้ ลืมดูสีว่ามีกี่สีอันนี้อ๋อสีเหลืองก็มีว่ะเฮ้ย สวยสวย อันนี้สีขาว อันนี้เอาสีเทา นี่สีแดงก็เท่มากนะ สุดยอดสุดยอดมองมีสีให้ด้วยเราก็ลืมไป นี่สีอะไร สีส้มเหรอ โอ้โหสีเทาสีขาวสีเหลืองสีดำ เด้อ นี่ สีขาวมา ลองสีขาวสักหน่อย แต่งท่อแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ ทำไมท่อเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> ถ้ามีแบบเสียงแบบสมจริงสักหน่อยนี่แบบสุดยอดมากเลย กระตุกกระตุกแบบโหลดไม่ทันชิบหาย แล้วก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม เอารถกูหายไปไหนเมื่อกี้ขับมาแรงๆกระเด็นหาย ใครชนรถกูไปเมื่อกี้ตาย โอ้โอ้โอ้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้โหอนาถมากเลยแฟงกิ้งกู เย่ แล้วเจอกันบ๊ายบายโอ้โหน้าโคตรขึมเลย
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากจาน วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน